ไปดูกันต่อครับฮีโร่พ่อลูกอ่อนนะครับโอ้โหสะพายลูกไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็ช่วยดับไฟในปั๊มครับ
บทชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง
โอ้โหมีสติดีมากๆนะฮะ
โอ้โฮ คุณพ่อสุดยอดเลยอะ
เนี่ยฮะ
คือทันทีทันใดเลยเนาะ
อืม
เห็นที่สะพายอยู่ไหมครับด้านหลัง
ค่ะ
เออ
เนี่ยเป็นลูกอ่อนนะครับยังเล็ก
ครับ
ค่ะ
อยู่เลยนะครับอยู่ในเป้สะพายหลังเนี่ยแหละครับแล้วมีสติมากพอเกิดไฟพรึบขึ้นมาพ่อลูกอ่อนรายนี้หันไปเลยครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ถังดับเพลิงอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นพอดิบพอดีครับเลยคว้ามาฉีดดับเพลิงคนอื่นนี่วิ่งกระจัดกระจายไปหมดแล้วนะครับเนี่ยแหละครับเขาบอกว่าต้องชื่นชมจริงๆคนที่มีสติแบบนี้ถึงจะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์ได้นะครับแล้วหลังจากเหตุการณ์กำลังดับเพลิงอยู่ก็มีคนไปคว้าเอาลูกน้อยเนี่ยที่สะพายอยู่ด้านหลังเนี่ยออกจากจุดเกิดเหตุด้วยก็เพื่อให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมีสุภาพสตรีเสื้อสีชมพูนะครับไปช่วยกันอ่ะแบบนี้นะครับปลอดภัยนะฮะเพราะฉะนั้นมีสติในทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม อื ม
ครับ
ค่ะ